ตรงนี้นะคะ จะยากนะคะ เพราะว่าคนไข้จะกระดุกลิ้นไปมาเนี่ยทำลำบากต้อง stay stabilize ลิ้นเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาเย็บตรงนี้ stay suture คุณหมอเห็นไหมคะ ปมอยู่ตรงนี้นะคะ ปมอย่ามารัดกับตรงตัวเนื้อนะคะ ตรงตัวเอ้ยอย่ามารัดกับตรงลิ้นนะคะ เนื้อลิ้นไม่ได้ เดี๋ยวเกิด necrosis ขึ้นมา ถ้าเกิดคุณหมอไปแบบแน่นมากหรือแบบทำนาน เดี๋ยวคนไข้แบบเป็นรอยช้ำ injury เยอะนะคะ ก็ให้ปมมันลอยอยู่ตรงนี้ อ่ะ ลองดูภาพกัน คลิปวิดีโอนะคะ เวลาทำ อันนี้อาจารย์เจนกิจช่วยเป็นผู้ถ่ายทำให้ นี่ก็เป็นเคสตัวเองนะคะ ที่กำลังทำ lingual frenectomy เห็นไหมคะ ก็ค่อยๆตัดลงไป ขอ labial frenec ด้วยเหรอคะ labial frenec เดี๋ยว เดี๋ยวพูดให้ฟังนิดนึง <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะ ก็ค่อยๆ detach เห็นไหมคะ ค่อยๆ detach ทั้งสองฝั่งนะคะ เวลา detach เนี่ยก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ artery forceps โค้งนะคะ ค่อยๆ เข้าไปยืด เห็นไหมคะ ยืดกล้ามเนื้อ ยืดพวก attachment ลงไปนะคะ เสร็จแล้วคุณหมอจะเห็นว่าเนี่ย เวลาเราเย็บนะคะ เราเย็บแค่ mucosa นะคะ เย็บแค่ mucosa ก็ไม่ต้องเย็บเข้าไปลึกนะคะ เย็บแค่ mucosa ตรงตรงเนี้ย เนี่ย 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 ตัดแค่ mucosa มาชนกัน ชนกัน ชนกัน ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องเย็บเยอะ เออ แต่ว่าโดยปกติ floor of mouth เนี่ยจะหายค่อนข้างเร็วนะคะ อ่า ตามอาจารย์ทั่วๆไปก็จะแนะนำการเย็บสักแบบสาม stitch สี่ stitch ก็เพียงพอแล้วนะคะ หรือบางคนจะบอกว่าบาง paper ไม่เย็บเลยก็มีนะคะ แต่ว่าโหมันก็ดูแบบ เราก็ทำใจไม่ได้เนาะไม่เย็บเลย เราก็รู้สึกว่าต้องต้องเย็บหน่อยแหละเนาะ เราก็เย็บนะคะ ก็เย็บไปห้า stitch เลย <laughs> เป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่า <laughs> ต้องต้องเย็บให้หมด <laughs> นะคะ อ่ะ ก็คนไข้ก็แลบลิ้นเลียได้เหมือนเดิม ตามปกติดีนะคะ ไม่เหมือนตอนแรก แหมฟังก์ชันได้ครบถ้วน คราวนี้ถ้า labial นะคะ ถ้า labial เดี๋ยวขอกลับไปนิดนึง กลับไปตรงไหนดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะมี labial ให้เราเห็นกันหรือเปล่า labial frenec อ่า เคสนี้ เคสนี้นะคะ ถ้า labial นะคะ จริงๆแล้ว labial frenectomy เนี่ยมีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า diamond เนาะที่นิยมกัน หรือเป็น Z-plasty นะคะ แต่ถ้าด้านหน้าแนะนำง่ายๆที่สุดเลยก็คือเป็นวิธีการของ diamond นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คุณหมอสามารถทำอย่างนี้ได้เลย จริงๆแล้วคุณหมอก็อาจจะ clamp เหมือนกัน อ่า clamp บน clamp ล่างแล้วตัดออก เดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะยังไงล่ะ สมมุติอย่างนี้ clamp นะคะ ก็สมมุตินะ สมมุติคุณหมอ clamp ข้างบนปุ๊บ คุณหมอ clamp ข้างล่างปุ๊บ แล้วคุณหมอก็ตัดนะคะ คุณหมอก็ตัดตรงเนี้ยออกปุ๊บใต้ clamp นะคะ ออกไปปุ๊บเสร็จแล้วคุณหมอปล่อย clamp ออก พอปล่อย clamp ออกปุ๊บมันจะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ